สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับกับเกาะ Fire oasis นั่นเองนะตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะที่เราจะต้อง breed monster ให้ได้ตาม mission นะครับหลังที่จากที่เราได้สปูริตแล้วตัวถัดไปครับที่เข้ามาพร้อมๆกัน Epic Sneyser นะใช้เวลาเหลือเวลาอีก2วันกว่าๆนะครับเป็น monster 4ธาตุนะครับซึ่งจะมีในเกาะ Oasis และ Amber นั่นเองนะ แล้วก็ stat นะครับนี่ฮะ Epic Sneyser นะครับเป็นคลาสไฟ4ธาตุนะครับ rate ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะลองมา breed กันนะวิธีการ breed นะครับก็ง่ายๆครับเราจะใช้2ตัวนะเจ้าแกะนะครับวูลบีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าปลาใต้ทะเลลึกนะครับแพงสเลอร์นะ2ตัวนี้นะครับใช้ breed นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะพี่จิ๊บก็จะ up อาหารให้น้องก่อนนะครับเพื่อเป็นเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เราจะต้อง up อาหาร ของ สัตว์ monster เรานะครับและก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือเจ้าแพงเซอร์นะครับเดี๋ยวย้ายนิดนึงนะมันไปแอบอยู่ข้างหลังนะครับนี่ ครับย้ายพื้นที่กันสักนิดแพงเซอร์พี่จิ๊บก็จะ up อาหารน้องนะครับ up level ให้มีเลเวลที่ใกล้ๆเคียงกันนะเทคนิคส่วนตัวนะครับใครเอาไปใช้ไม่ว่านะโอเคให้อาหารน้องไปครับจนเลเวลประมาณ10กว่าเนี่ยให้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีอาหาร8ล้าน9ล้านไม่ต้องเป็นห่วงนี่เนี่ยเลเวล17แล้วนะครับจับน้องมานะอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่โอเค นี่นะเราก็จุดไฟให้ครบนะครับแล้วก็ทำการ breed เลยนะทีนี้นะครับวูลบีเจ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็แพงเซอร์นะปลาใต้ทะเลลึกครับ1 2 3ปาบไม่ติดวังน้อง9ชั่วโมงนะครับไม่ติดนะอีกทีนึงเรามีอีกเสาโอเค breed อีกที่ ป้าบ โอ้โหยากเหมือนกันเว้ยน้องๆขนาดจุดไฟยังไม่ได้เว้ยต้องพยายามกันต่อไปครับน้องๆเดี๋ยวเรามาทำให้สำเร็จนะโอเค โอเคครับน้องๆเราก็มาดูในส่วนของ Monster Bio นะครับสำหรับ Epic Sneyser นะครับเจ้า Sneyser นะเขาบอกว่า Sneyser ในเวอร์ชั่นต่างๆเนี่ยพยายามจะลดความรู้สึกไม่สบายที่เกี่ยวกับร่างกายของมันนะครับด้วยการที่หลอมเหลวสิ่ง ที่เป็นของเหลวในร่างกายเนี่ยหลอมเหลวออกมานะครับ ก็คือไม่มีอะไรจะดีกว่าแล้วไปมากกว่าการที่ว่าเจ้าพวกเนี้ยสั่งขี้มูกร้อนออกมานะครับขี้มูกที่มันร้อนๆเนี่ยในแต่ละเวอร์ชั่นเนี่ยมันก็จะมีสีนะครับแตกต่างกันไปแต่ว่าเจ้า Epic Sneyser เนี่ยจะหลั่งขี้มูกนะครับ <laughs> ที่เราเขาว่าเรียกว่าขี้มูกหรือเมือกเนี่ยที่เป็นกรดสูงนะ ทั่วร่างกายนะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากรังสีของดวงอาทิตย์และการจามของมันเองนะครับตาที่3ที่อยู่ที่กลางหน้าผากของมันนะครับบางครั้งก็ช่วยนะครับเฝ้า ดูนะครับปริมาณการสำรองของกรดข้างหลังมันนะเขาเรียกว่ากรดตัวนี้เรียกว่าสนีโซซูโดริกนะครับซึ่งเป็นกรดเฉพาะของตัวมันเองนะครับไม่มีในโลกนี้นะครับเป็นกรดสีเขียวๆนะในขณะที่ขาหน้าของมันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะช่วยทำให้มันเพิ่มความเร็วบนบกได้นะครับดีขึ้นมากนะครับจากรูปร่างที่เป็นแบบนี้นะครับก็คือมีสี่แขนนั่นเองนะครับ โอเค Epic Sneyser นะเป็น monster 4ธาตุนะครับซึ่งเป็น monster ธาตุไฟนะครับไฟนะ Epic Fire Monster นะครับถูกใส่เข้ามาในเดือนพฤษภาคมวันที่ 17 นะครับปี 2023 ในเวอร์ชัน 3.9.2 นะครับแล้วก็ Epic Monster ตัวเนี้ยนะครับวิธีการจะ breed ของมันนะครับ breed ได้นะแต่ว่าเป็นช่วงเวลานะครับคือปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับต้องรอเป็นกิจกรรมนะครับ ส่วนนะครับเวลา breed ใช้เวลา 1 วัน 17 ชั่วโมง Epic Sneyser เป็น monster ที่ได้รับเหรียญนะครับมากที่สุดนะที่สามารถสร้างเหรียญมากที่สุดใน Fire Oasis แล้วนะครับผมนะแต่ว่าเขาบอกว่าเจ้านี่นะครับเป็น Epic ซึ่งตัว Epic เนี่ยไม่สามารถ breed ได้นะครับนอกเว้นแต่ตัวธรรมดาและตัว rare เท่านั้นนะครับที่จับมา breed กันได้นะ โอเคแล้วก็เขาบอกว่าในเมืองแอมเบอร์นะครับ เจ้า Sneyser เนี่ยต้องใช้การ evo นะครับจากร่าง Sneyser ปกตินะครับแล้วก็เป็น rare Sneyser นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับโดยใช้ไอ้ตู้ Crucible นี่นะก็ใช้เวลา 1 วัน 17 ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ สำหรับเสียงนะครับเจ้า Epic Sneyser ก็จะเป็นเสียงเดียวกับ Sneyser ธรรมดาเลยนะครับก็เป็น Synth Bass นะครับ อะไรประมาณนั้นนะ วิธีการ breed ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับใช้ Wallaby กับ Prankster นะฮะ ชื่อ monster ที่เป็นไปได้นะครับหนึ่งชื่อที่เป็นไปได้ของเจ้า Epic Sneyser นะครับก็อ้างอิงมาจากฮิปโปนะครับตัวเมียที่อยู่ใน มาดากัสการ์นะครับเป็น การ์ตูนใน DreamWorks นั่นเองนะครับผมเอาละแล้วก็ในส่วนของโน้ตนะ เขาบอกว่า Epic Sneyser นะครับเป็น Epic Fire 4ธาตุที่ใส่เข้ามานะตัวแรกก็คือ Epic Tring นะครับผม แล้วก็ Epic Sneyser นะครับ เป็น monster ตัวที่ 2 ที่ออกมาในรูปแบบของ Prismatic ก่อนนะครับ หลังจาก Epic Tring Prismatic ก็คือ monster ที่เป็นคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดนะอยู่ในดาว of Fire นะครับสีมันประหลาดประหลาดหน่อยนะ เขาบอกว่า ผิวหนังและหางของ Epic Sneyser เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮิปโปและก็จระเข้นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับจะนะครับเป่าขี้มูกเป็นฟองอย่างนี้นะขึ้นมานะครับ เมื่อเวลาเราปิดเสียงนะซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่พบใน ร่างธรรมดาและก็ร่าง rare ด้วยนะครับผม นี่เลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Epic Sneyser นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับว่าหน้าตาน้องจะประหลาดอย่างไรนะครับและจะสั่งขี้มูกออกมาเป็นสีเขียวเป็นเมือกอย่างนี้หรือเป็นกรดแบบนี้อย่างไรนะครับไปดูในเกมตัวจริงกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่พี่จิ๊บได้ถ่ายทำน้อง วินส์เอ้ยน้องวินส์ว่ะน้องสปูริตเสร็จเนี่ยพี่จิ๊บก็ลง breed ทันทีเลยนะครับและก็ปรากฏว่าติดในครั้งเดียวเลยนะครับแต่ว่ามันคือ1ชั่วโมงเอ้ย1วัน17ชั่วโมงนะแต่อันนี้มันเป็น1วันกับอีก12ชั่วโมง53 50นาทีเนี่ย จิ๊บคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่านะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามี skin อยู่นะมันเลยลดเวลาดูลงไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูฮะว่าจะติดจริงไม่จริงนะครับวิธีการ breed ก็วูลบีกับเจ้าแพงสเลอร์นะฮะนี่ลองอีกตัวไหมเผื่อติดนะน้อง แวบ อ๋อนี่ไม่ได้แล้วอันนี้คือ10ชั่วโมงนี่คือแพงเลอร์นะครับ เจ้านี่ก็คือวอลบีนะ เอาล่ะเดี๋ยวลองมาดูกันฮะว่าจะติดจริงไหมนะแต่ว่าจะติดน่าจะติดอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเป็นวอลบีมันแค่20ชั่วโมงนะแต่นี่เป็นวันก็คงจะเป็น epic แล้วครับเดี๋ยวกลับมาดูครับว่าจะได้จริงอย่างที่พี่จิ๊บขี้โม้หรือเปล่านะเดี๋ยวกลับมาดูนะฮะ ปาดาปาดาปาดาเอาเลยครับกลับกันมาอีกแล้วนะที่ Fire oasis นั่นเองครับผมมาแล้วจ้า จระเข้ที่เราตามหามาแสนนานก็มาเกิดแล้ว มากันเลยฟึบฟับ Epic Sneyser นี่ครับ class Epic 4ธาตุนะ element นะครับมีธาตุลมธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟนะครับเป็นจระเข้4แขนเอ้ยใช่ดิ4แขน2ขานะพี่จิ๊บนับเป็นแขนแล้วกันดูเหมือนแขนว่ะแล้วจมูกครับดูดิจมูกโคตรใหญ่ นะครับแล้วน้ำข้างหลังนี่ไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไรน้ำเน่าหรือน้ำกัมมันตรังสีวะเนี่ยโหสีเขียว อีเลยนะ มาละจ้าตัว epic ตัวที่1ของเมืองครับมาจนได้เนี่ยลงมาแล้วนะโอ้ เต็มว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเมืองเต็มตายแล้วน้องทำไงดีวะ โอ้โหตายตายตาย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ต้องอัปเกรดเมืองนะ64เพชรว่ะโอ้โหน้องๆเราไม่มีเวลามันจะอัปเกรดได้ขนาดนั้นแต่ว่ายังไงก็ต้องอัปเกรดว่ะ อัปเกรดไปเลย64เพชรบ๊ายบายจ้ะ โอ้โหโดนไป64เพชร ว่าแต่ว่า โอ้โห เหลืออีก2เหรอวะ อ๋อเจ้านี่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 มีอยู่แล้วไม่เป็นไรฮะ เช็คอินมาก่อนนะแป๊บโอเคเรามีแรมาอยู่นะครับเกิดมาสักทีเธอ Epic Sneyser เอาแล้วว่าน้องๆเอาว่ะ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  มาละจ้า Epic Sneyser โอ้ น้องๆ ดูนะครับเป็นจระเข้มี3ตานะ และดูพฤติกรรม ของน้องนะครับ ดูตามันล็อกแลกล็อกแลกดูนะน้องๆนะมันแบบเป็นจระเข้เจ้าเล่ห์หรือเปล่านะ อุ้ย ขี้มูกเป็นสีเขียวฮะ ดูครับการพ่นขี้มูกเป็นสีเขียวอันนี้แน่นอนเลยว่าเป็น ไข้หวัดนกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไข้หวัดนกนี่มันนกอยู่ใกล้นะครับทำให้เป็นไข้หวัดนกได้น้อง หรือเป็นโควิดก็ไม่รู้นะเอาแล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวนะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะเบาเสียงของทั้งเมืองหมดเลยนะ เอาละหลบไปไอ้หนู เดี๋ยวเราจะมาจัดกัน3ตัวนะครับยืนพร้อมกันนะเพราะว่าพี่จิ๊บได้ครบทุกตัวเลยนะครับเราจะเริ่มจาก Sneyser ร่างธรรมดาก่อนนี่ และก็ Rare Sneyser นะครบทุกชนิดแล้วนะครับ แล้วก็ Epic Sneyser นะเดี๋ยวพวกแกจะมาแย่งซีนไม่ได้เอาละนี่กาบาลิกาบาลิกาว่ะ นี่มานี่ ทุกตัวครับหลบไปก่อนครับ ฉันต้องการจะ present จระเข้3สีนะ มาแล้วจ้าน้องๆเป็นไง โอ้โหเรียงลำดับเลยเดี๋ยว เจ้านี่เลเวล16เจ้าหมอนี่เลเวล9เอาอาหารให้เยอะๆครับน้องๆความเท่าเทียมในสังคมต้องเกิดฮะ โอเค15 16เท่ากันฮะ โหเจ้าน้องนี่เลเวล1อยู่เลยเอาละอาหาร4ล้านดูซิว่าจะไปถึงเลเวลไหนได้ฮะ จะถึงเลเวล16ไหมนะ ความเท่าเทียมในสังคมต้องมี3ล้านแล้ว โอเค นี่น้องๆดูการเปรียบเทียบให้ดู นี่ฮะ ขี้มูกแต่ละตัว อันนี้คือน้ำเดือด อันนี้คือลาวา อันนี้คือ อะไรวะ น้ำกัมมันตรังสีเหรอ เดี๋ยวให้ดูครับ ขี้มูกแต่ละตัวนะ เอาแล้วครับ มีแสงไฟแต่เจ้านี่ไม่มีนะ เป็นอุโมงค์ทึบนะครับ ขี้มูกน่าจะตันว่ะ ดูดิ แล้วเขี้ยวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ชาวบ้านเขาเขี้ยวชี้ขึ้นบนใช่ไหม เจ้านี่เขี้ยวข้างล่าง ดูดิ ขี้มูกแต่ละตัว เฮ้ย เจ้านี่เลอะออกมาข้างนอกครับ 2ตัวนี้ แต่จระเข้ตัวนี้จมูกใหญ่ที่สุดครับ มันสามารถกักเก็บขี้มูกไว้ไม่ทะลักออกมาเหมือนตัวอื่นนะ นะครับ นะความ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ พี่จิ๊บจะรีวิวให้ดูนะ 3 skin นี้นะครับ 1นะครับ มือคว่ำนะครับ มือหงายนะครับ มือคว่ำ นี่มือกำมือนะ 2ข้าง กลายเป็นมือมี4นะครับ หางก็เป็นจระเข้เต็มที่เลยนะครับ สีก็ต่างกันนะ ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ตาครับ เพิ่มออกมาอีกข้างหนึ่งนะ มี3ข้างนะครับ มาดูครับ หนามแหลมคมนี่คือแบบ สุดยอดจระเข้ระดับ epic จริงๆ เนี่ยต้องยอมรับเลยนะ โชว์ขี้มูกหน่อย เป็นไงน้องๆ คือครบอ่ะ ธรรมดาและ epic ครบแล้วนะน้องๆนะ สั่งขี้มูกกันใหญ่ เฮ้ย ปุ๊บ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  ทุกครั้งที่เป่าครับ ลมออกที่แก้มเห็นไหม สังเกตดู2ตัวแรกที่พุงจะมีความร้อนนะครับน้องๆจะเรืองแสงนะเวลาน้ำร้อนนะครับ แต่ตัวสุดท้ายเหมือนไม่มีควันว่ะ อาจจะเป็นแกงใต้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขียวๆนะต้มแกงกะทิอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เอาละสำเร็จแล้วนะครับ epic 3ตัว เอ้ยไม่ใช่ epic 3ตัว Sneyser 3ร่างครบถ้วนครับสำหรับเมืองนี้ครับสวยงามมากเลยนะน้องๆนะ โอเค ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จครับกับ Sneyser แบบ3ครบถ้วนทุกร่างทุก skin นะครับผม เอาละโอเค คลิปนี้ต้องจากลากับเมือง Fire oasis ไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ จะมีข้อมูลดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ My Singing Monster คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดี บ๊ายบายจ้า